ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่บูธรถยนต์ Volvo นะครับผมในงาน FAST Auto Show Thailand 2024 นะครับ เรียกได้ว่าที่งานปีนี้ครับทาง Volvo ก็ ยกทัพครับยนตกรรมจาก Volvo เนี่ยเรียกได้ว่ามากันแบบ แน่นๆบูธเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid และรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นดาวเด่นอยู่หน้าบูธคันนี้นะครับผมกับ Volvo EX30 นะครับผมที่ทางทีมงานของเราครับ Autodeft ได้ไปขับทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ได้รับ ความนิยมนะ ไม่น้อยเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Volvo รุ่นนี้นะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับ รุ่นที่เป็นมอเตอร์ เดี่ยวแล้วก็มอเตอร์คู่ด้วยนะครับสำหรับเจ้า EX30 คันนี้นะครับผมมีความคล่องตัวมีพละกำลังนะครับผมรวมถึงงานออกแบบต่างๆของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็เพื่อนๆครับที่สนใจอยากรู้ว่าคันนี้การขับขี่สมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างเนาะก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมครับได้เคยทดสอบเจ้ารถไฟฟ้ารุ่นนี้ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมขยับมาด้านข้าง Volvo C40 คันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรถ สไตล์แบบคูเป้ท้ายลาดหน่อยนะครับคันนี้ก็มีความสปอร์ตนะมีความโฉบเฉี่ยวอีกหนึ่งรูปแบบคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยนะครับก็สามารถมาดูคันจริงกันได้นะที่บูธ รถยนต์ Volvo นะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นครับยังมีในส่วนของ เจ้า Volvo XC40 ด้วยนะครับก็ เป็นดาวเด่นเนาะมาโชว์ตัวบริเวณหน้าบูธรถยนต์ Volvo เลยนะครับคันนี้ ภายนอกภายในก็จะเห็นได้ว่า มีสไตล์เนาะที่คล้ายกับเจ้า รุ่นเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าคันนี้มันจะมีความเป็นอเนกประสงค์คือท้ายของเขาอ่ะจะไม่ได้เป็นแบบคูเป้นะ แต่ว่าตัวไฟการออกแบบต่างๆนะครับผมก็เป็น รถไฟฟ้า3คันเด่นเลยนะครับที่โชว์ตัวอยู่บริเวณหน้าบูธเลยก็มาลองสัมผัสมาลอง จับได้นะครับผมแล้วก็ลองติดต่อได้ถ้าใครสนใจ อยากทดลองขับเนาะ ผมว่าการทดลองขับเนี่ย คือสิ่งสำคัญนะครับมาดูคันนี้ สไตล์รถพ่อบ้านกันบ้างคันนี้เป็น รถแบบ ทางเลือกนะครับผมของทาง Volvo เนาะ เป็น Plug-in Hybrid นะ รูปทรงแบบ Estate นะครับผมรุ่นนี้ คันนี้อยู่ใน Volvo Select นะครับคือเป็นรถมือ2นะครับคันนี้ ปี 2021 นะ ราคาขายใหม่ของเขาเนี่ย2.8 ล้านนะครับผมแต่ว่าคันนี้อยู่ประมาณ2ล้านนะ ก็ได้รับการตรวจเช็คแล้วก็ approve จากทาง Volvo นะครับก็เป็นทางเลือกนะเป็นรถมือ2จากทาง Volvo นะครับผมเหมือนเราซื้อจากศูนย์นะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ นี่ มาดูกันได้นะสำหรับใครที่สนใจเนาะมือหนึ่งอาจจะแพงนะครับผมมือสองก็ราคาค่อนข้างที่จะลดลงมาพอสมควรเลยนะครับผมคันนี้ก็ไม่ถึง2ล้านนะ ประมาณ189นะครับเมื่อกี้ผมดูป้าย สวยงามนะครับเป็นพ่อบ้านนะนี่ อาจจะออปชั่นแตกต่างกันนะคันนู้นจะแพงกว่านะครับมาดูคันนี้ Volvo อันนี้เป็นอเนกประสงค์ของเขานะครับผมดูรายละเอียดนิดนึง อันนี้ปี 2023 เองนะ ราคาออกห้างเนี่ย3.5 ล้าน แต่ว่าอันนี้ขายเป็นรถยูสแล้วก็2.9 ล้านนะครับสำหรับเจ้า Volvo XC 60 นะครับคันนี้เป็นไง สีแบบเทา ที่กำลังฮิตๆเลยนะครับผมมานี้ดูพี่ใหญ่นิดนึง XC 90 นะครับผมสภาพโอ้โหผมดูนี่คือสี กริบๆเลยนะรายละเอียดก็ต้องลองมาดูกันนะครับผมอันนี้เป็นรถแบบมือ2ที่ approve จากทาง Volvo นะครับอันนี้ก็ปี 2023 นะคันนี้ 4,90,000 นะครับผม ก็ราคาถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ 600,000 เลย เป็นไงสวยๆเลยนะ ก็เรียกได้ว่า รถที่เป็นรถใหม่ที่นำมาโชว์เนี่ยก็จะเป็นรถไฟฟ้าเนาะล้วนเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของ รถไฟฟ้าที่เป็นมือสองด้วยก็มีนะที่บูธ Volvo นะครับนี่ มีเหมือนกันนะ ปี 2024 เลยคันนี้ จาก 179 นะครับมือหนึ่งราคาก็ลดลงมา100,000เหลือ 169 นะแล้วก็ไมล์ต่ำกว่า 150,000 นะครับ แล้วก็ยังเป็นป้ายแดงด้วย นี่ดูภายใน ให้ดูอันนี้เป็นรถไฟฟ้านะเพื่อนๆนี่ สภาพสวยๆเลยนะครับเบาะยังไม่มี รอยพับรอยย่นนะ <laughs> นี่หน้าจอนี่แบตเตอรี่แสดงการทำงานสีสันสวยงามนะครับ วัสดุแบบรักโลกนะคันนี้ EX30 นะครับ เป็นมือสองนะราคาก็ ถูกลงมาอีกประมาณ 100,000 นะครับคันนี้ นี่ก็สังเกตจะมีคำว่า Volvo Select นะครับมาอันนี้ก็เป็นรถมือสองทั้งหมดเลย เกือบทั้งบูธเลยดีกว่า <laughs> ที่เอามาโชว์นะเป็นรถมือสองจะมีอยู่ 3 คันที่เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นมือหนึ่งรถใหม่นะครับ ก็มีให้ดูเหมือนกัน นี่มีหมดนะครับ มันเป็นรถซีดานรถอเนกประสงค์รถไฟฟ้ามือหนึ่งมือสองมีหมด นะครับผมที่ บูธ รถยนต์ Volvo นะครับผมก็ลองมาดูกันได้ครับที่งาน FAST Auto Show Thailand 2024 นะครับผม ที่ไบเทคบางนานะครับ ตั้งแต่ วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ครับจนไปถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ